เอ้าสวัสดีทุกคนยังจำกันได้อยู่ไหมนี่หลักดานีนเอง สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่องดานี Channel อีกแล้ว วันนี้ ดึกนิดนึง จริงๆไม่ได้ดึกนิดนึงหรอก ดึกมากเลยแหละ ตอนนี้เป็นเวลา ตีหนึ่งสองนาที ซึ่ง ถ้าเรานอนดึกขนาดนี้ทุกคนอาจจะคิดว่าเรายังไม่ปิดเทอมใช่ไหมแต่ว่าเราปิดเทอมแล้วไง เราปิดเทอมจริงๆครู สั่งให้ปิดเทอมหนึ่งเมษาแต่ว่าครูบอกว่าให้หยุดไปเลยแต่ว่าถ้าสอบตกต้องมาแก้ตอนสิบแปด มีนาแล้วก็ ยี่สิบสองมีนา แต่ถ้าใครจะลาออกเลยก็เซ็นวันที่สิบแปดมีนาแล้วก็ยี่สิบสองมีนาเลย คือวันนี้คือ ดึกไม่ไหว วันนี้ดึกไม่ไหวบอกเลยทุกคน ตอนนี้ เมื่อกี้หนึ่งตีหนึ่งสองแต่ตอนนี้ตีหนึ่งสามแล้ว เราก็ไม่มั่นใจว่าทำไม ยังไม่ง่วง ปกติเราเป็นคนนอนดึก ถ้าไปโรงเรียนก็นอนสี่ทุ่มถ้า ถ้าไม่ไปโรงเรียน เกือบจะหกโมงเลย ถ้าไม่ไปโรงเรียนตีสาม ถ้าไม่ไปโรงเรียนก็ตีสาม อืมแต่เราไม่มั่นใจว่าทำไม มันยังไม่ง่วงเลย เรายังไม่ง่วงเลยด้วยซ้ำ เออ เรายังไม่ง่วงแล้วยายเราไม่ว่าด้วยเพราะว่า ยายเราเพิ่งเดินผ่านห้องไปเมื่อกี้ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรามาตลอดนะคะ ขอบคุณจริงๆขอบคุณมากที่ติดตามเรา มา จนถึง สองจุดห้า พันนะคะ บ๊ายบาย